สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 4 July 2021 นะครับ โชคดีมากได้มีโอกาสมาอยู่ที่ White House นะครับ นี่ White House ที่ ประธานาธิบดีไบเดน พำนักอยู่นะครับ อันนี้ก็ เป็นแท่นที่เพิ่งพูดเสร็จ อันนี้มีงานเป็นงานเฉลิมฉลองนะครับ ก็รู้สึกมีโอกาสดีๆ มากเลย
สวัสดีครับทุกคน ผมมิกกี้นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าพี่มิกก็ได้นะครับ วันเนี้ย พี่มิกก็อยากจะมาเล่าถึงวันสำคัญที่เพิ่งผ่านมานะครับ ก็คือวันที่ 4 July หรือว่าวันชาติของอเมริกานะครับ คือเขาเรียกกันว่า Independence Day โดยปกติแล้ววันเนี้ยคนก็จะออกมาเฉลิมฉลองนะครับ ไปทำบาร์บีคิวแล้วก็ไปดูพลุกันตอนกลางคืนนะครับ แต่ประวัติศาสตร์จริงๆแล้วอ่ะคือวันที่ 2 July ปี 1776 นะครับ เป็นวันที่อเมริกาเนี่ยประกาศอิสรภาพจากอังกฤษนะครับ แต่ก็เกิดเหตุการณ์delay ขึ้นก็เลย end up มาเป็นวันที่ 4 July แทนนะครับ เอ๊แต่ว่าอย่าเพิ่งง่วงไปนะครับ วันนี้พี่มิกไม่ได้จะมาเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟัง แต่ว่าอยากจะมาเล่าถึงประสบการณ์ที่เพิ่งผ่านมานะครับ เพราะว่าปีเนี่ย4 July 2021 เนี่ยพี่มิกมีโอกาสดีมากที่ถูกรับเชิญไปที่ White House ใช่ไหมครับ แล้วก็มีโอกาสได้เจอกับประธานาธิบดีคนปัจจุบันนะครับ President Biden คือพี่มิกเป็นคนไทยคนเดียวนะครับ แล้วก็คนแรกนะครับที่ได้ถูกเชิญไปงานนี้ในรัฐบาลใหม่ชุดนี้นะครับ ก็รู้สึกว่ามีความประทับใจมากแล้วก็อยากจะแชร์รูปภาพหรือเรื่องราวให้ฟังนะครับ คือหลังจากที่ถูกรับเชิญเนี่ยพี่มิกก็ต้องมากรอกข้อมูลพิเศษใช่ไหมครับว่าเออเราเป็นใครมาจากไหน เขาก็จะเช็คข้อมูลว่าเราสามารถเข้าไปร่วมงานได้ไหม แล้วพอหลังจากที่เราเข้าไปเนี่ยก็จะมีหน่วยของSecret Service นะครับ หรือว่าองครักษ์สำหรับรักษาประธานาธิบดีนะครับ มาเช็คข้อมูลของเราว่าตรงไหมใช่ไหมครับ แล้วพอพี่มิกเข้าไปในงานเนี่ยบรรยากาศก็จะเป็นสนุกสนานเฉลิมฉลองนะครับ แล้วก็จะเน้นสีไปที่สีแดง สีน้ำเงิน สีขาวนะครับ ก็คือเป็นสีธงชาติของอเมริกา หรือว่าก็คล้ายๆธงชาติไทยเหมือนกันนะครับ เราก็จะมีโต๊ะคล้ายๆโต๊ะจีนบ้านเรานะครับ เป็นโต๊ะกลมๆแบบเต็มไปหมดเลย ก็สำหรับคนประมาณ1,000คนนะครับในวันนั้น แล้วใน ระหว่างโต๊ะก็จะมี ซุ้มอาหารต่างๆนะครับ ก็จะเป็นแนวอาหารอเมริกันนะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่ม คือก็ทานฟรีได้ตลอดงาน คราวนี้พอพี่มิกไปถึงครับพี่มิกยังไม่หิวใช่ไหมครับก็รีบตรงไปสุดทาง เพราะว่าเราจัดกันข้างนอกใช่ไหมแล้วพี่มิกก็ไปยืนติดติดขอบของทางประตูของ White House ใช่ไหมครับเขาก็กั้นเชือกไว้ แล้วตรงนั้นก็จะมีวงดนตรีจากMarine Corps นะครับเป็นทหารเหล่าทัพหนึ่งก็มาเล่นเพลงสนุกสนานให้ทุกคนฟังนะครับ แล้วพอประมาณ6โมงเนี่ยคือเขาก็เล่นเพลงจบ คือประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยก็เดินออกมาใช่ไหมแล้วก็มา ให้โอวาทนะครับ
Liberty. There's a towering memorial to George Washington, the general who led our revolution, the president who set our nation on its course. There's a memorial to Thomas Jefferson, whose words about liberty and equality literally changed the world.
คนอเมริกันสามัคคีกัน แล้วก็รู้สึกยินดีที่คนอเมริกาเนี่ยฉีดวัคซีนไปแล้วประมาณ 60-70% ใช่ไหมครับ ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีสำหรับประเทศนะครับ แล้วหลังจากนั้นท่านก็เดินกลับไปที่ White House แล้วต่อมาไม่นานใช่ไหมครับ คือ First Lady นะครับ หรือว่าภรรยาของ President Biden เนี่ยก็เดินออกมายิ้มแย้มนะครับ แล้วก็ มาแจกลายเซ็นมาถ่ายรูปกับคนที่รออยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วพอเดินมาใกล้ๆพี่มิกเนี่ยพี่มิกก็มีจังหวะก็เลย ขอเขาถ่ายรูปนะครับ ก็เลยแชร์มาหนึ่งรูปนะครับสองสามรูปด้วยซ้ำไป แล้วเขาก็เดินไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ แล้วหลังจากนั้นน่ะคือ President Biden เนี่ยก็ออกมา แล้วก็คือคอนเซปต์เดียวกันนะครับ ก็มาให้ลายเซ็นแล้วก็มาถ่ายรูปใช่ไหมแต่ว่าที่สนุกก็คือว่าบางคนเขาขอถ่ายรูปแต่ว่าท่านเนี่ยก็หยิบกล้องของคนที่ขอเนี่ยแล้วก็ไปเซลฟี่ให้เลยครับแบบว่าดูเป็นกันเองสุดๆเลยครับ ก็เลยสนุกไปอีกแบบหนึ่ง พอเขาเนี่ยเดินมาใกล้พี่มิกแล้วก็ค่อนข้างเย็นหน่อย พี่มิกก็เลยขอถ่ายรูปกับท่านหนึ่งรูปนะครับ แล้วก็ได้คุยกับท่านบอกว่าเออเราเป็นคนไทยนะ เราทำอะไรอยู่มายังไงใช่ไหมครับ แล้วก็สนุกสนาน ในช่วงนั้นแล้วท่านก็เดิน จากไปเราก็ไป คุยกับคนอื่นต่อนะครับ แล้วพอในระหว่างที่กำลังจะเลิกงานใช่ไหมก็จะมีนักร้องดังๆมาแสดงร้องเพลงใช่ไหมบนเวที แล้วช่วงนั้นคนก็เริ่ม ย้ายจากที่นั่งบนโต๊ะเนี่ยไปดูพลุกันนะครับ เพราะว่า DC เนี่ยเป็น เมืองหนึ่งที่ วัน เนี้ยวันที่4 ตุลาเป็นวันพิเศษที่เขาจัดพลุสวยมากครับ คือพลุเนี่ยจัดเป็นประมาณเป็นชั่วโมงครับ คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าดูมาก พอมีพลุเสร็จเนี่ยคือทุกคนก็แยกย้ายกันกลับ คือสำหรับตัวพี่มิกอะพี่มิกรู้สึกว่าเราเป็นคนไทยลุยๆนะมาเกือบ20 ปีเนี่ยเรามีโอกาสมาถึงวันเนี้ยใช่ไหมครับ ก็เลยอยากจะนำเรื่องราวตรงนี้มาเล่าสู่กันฟังให้ทุกคนได้รับทราบ แต่ก็มีประเด็นหนึ่งคือพี่มิกเคยมาเยี่ยมชม White House นะครับมาแบบว่า เข้าไป เป็นทัวร์ใช่ไหมครับ แต่ว่า ก็เหมือนกับว่าเราต้องสมัครกรณีพิเศษใช่ไหมสำหรับคนที่ อยู่ที่อเมริกาอยู่แล้วแล้วสนใจอยากจะเข้าไปเป็น เยี่ยมชม White House หรือว่าคนที่มาจากเมืองไทยใช่ไหมอยู่ที่ประเทศไทยแล้วมีโอกาสได้มาอเมริกาแล้วอยากจะเข้าไปเยี่ยมชม White House เนี่ยคือมันมีวิธีการใช่ไหมครับซึ่งพี่มิกอะเดี๋ยวว่าจะมาเล่าให้ฟังว่าถ้าเราสนใจจะทำเนี่ยจะต้องทำยังไงจะต้องติดต่อใครใช่ไหมครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับพี่มิกจะมาบอกเรื่องนี้ให้ฟังสำหรับอันนี้พี่มิกอาจจะฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากติชมพี่มิกได้เต็มที่นะครับแล้วพี่มิกจะนำคอนเทนต์ดีๆสนุกๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับหรือว่าถ้าใครอยากฟังเรื่อยๆก็ฝาก subscribe ช่องพี่มิกได้นะครับที่ Mickey Journey USA นะครับแล้วไว้เรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ